สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อเนาะ ตัวนี้จะเป็น Lady White Cotton Blouse Oversize นะคะ รหัส บี บี สามห้าเก้า บี บี สามห้าเก้า ตัวนี้นะคะ จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวนะคะ เป็นงานสองอวบนะคะ เป็นงานคละคละแบบมาเลยนะ มีทั้งเป็นแบบแบบแฟชั่น แล้วก็ปนเชิ้ตนะคะ เกรด A นะลูกค้า ตัวหนังสือจางมากเลย สี่สิบห้ากิโลแพ็คมา สี่สิบห้ากิโลเป็นงาน ยู เอส นะจ๊ะ สี่พันห้าร้อย บาท รีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ รับเองลดไปเลยสามร้อยเดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะคะมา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 เลย บางตัวก็ค่อนข้างสะอาดมากเลยนะ แต่ถ้ามันเป็นงานสีขาวมันก็อาจจะมีแบบใหม่มากเลยนะคะ นี่เป็นงานปัก งานปักนะคะ ช่วงคอมันเป็นแบบเชิ้ต เชิ้ตแต่แบบเป็นงานปักนะคะ แต่เป็นปักด้ายขาวอ่ะ เป็นปักด้ายสีขาวอ่ะ คุณลูกค้ามองเห็นไหม น่าจะเห็นไหม ปักด้ายสีขาว ใส่เที่ยวได้ ใส่ทำงานได้นะคะ เสื้อขาวนี่ใส่ได้ทุก ทุกเทศกาลนะ มันเป็นสี สีค่อนข้างสุภาพนะ สีขาว แล้วเป็นงานปักช่วงตรงคอนะคะไอ้ตัวนี้งานฉลุสวยมากเลย น่ารัก สวยงานแบบงานดีมากเลยนะคะ ตรงแขนเป็นแบบฉลุนะคะแล้วก็ ตรงอ่ะ ใช่นะ อันนี้ข้างหลัง ช่วงตรงนี้นะคะแล้วก็จะ มีลูกเล่น สวยสวย ว้าว อันนี้เป็นสีของเขาไหมเนี่ย ออกเป็นแบบโทนแบบขาวอมม่วง เทาๆนิดนึง <laughs> อันนี้เป็นงานปักนะคะตรงแขนเป็นงานปักนะ ไม่สวยนะลูกค้า เห็นไหม ตัวนี้นะคะเป็นงาน เป็นงานสาวอวบนะคะไซส์ก็จะเริ่มต้นที่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ขึ้นนะ ไซส์ L เอ็กซ์ แอล จนถึงประมาณอันนี้ สาม เอ็กซ์ อะ ใหญ่สุดก็ประมาณ สาม เอ็กซ์ แหละลูกค้า ไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้นะ อันนี้ก็เป็นงานปักนะคะช่วงแขน เป็นงานปักนะคะ อันนี้ สาม เอ็กซ์ แอล นะลูกค้า สอง เอ็กซ์ แอล อันนี้ห้อยป้ายมาเลย อันนี้ก็เป็นแบบแนวเชิ้ต เสื้อผ้าฝ้ายสีขาวนะคะตัวนี้เป็นงานสาวอวบนะลูกค้า ไซส์ตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ขึ้นนะคะจนถึงประมาณ สาม เอ็กซ์ ใหญ่สุดก็ สาม เอ็กซ์ นะ มีทั้งแบบแฟชั่นแล้วก็เป็นแบบ เชิ้ตคละๆกันมาฝุ่นเข้าตา อันนี้ก็เป็นแนวเชิ้ตนะคุณลูกค้าแต่เป็นแนวเชิ้ตแบบบางตัวมันก็เป็นเชิ้ตที่เป็นเชิ้ตแนวแฟชั่นอยู่นะ มันไม่ได้เป็นเชิ้ตทื่อๆน่ารัก นะ กระดุม ให้ดูงานน่ารัก มันเป็นแบบนี้ สวยนะน่ารักอ่ะ ถ้าเอาไปรีดนะคุณลูกค้างานก็จะสวยขึ้น แต่น้องยักษ์ สวยนะคะสวย อันนี้ก็เป็นแบบแฟชั่น มันสวยมากเลย ลูกค้าท่านไหนที่ขายงานพวกแบบผ้าขาวอยู่เนาะ แนะนำแนะนำ ชุด เรียวแรงหายไปไหนวันนี้ของเควิน อันนี้ของ ซี เค นี่เป็นชุดสีขาว ซี เค นะคะเควินเด้อ สวย มันก็เป็นแนวแฟชั่นนะคะแล้วก็ตรงแขนมันเป็นแบบฉลุแบบนี้ นี่ก็เป็นงานปักนะคะปักทั้งตัวเลยแต่ปักด้วยด้ายสีขาว เป็นรูปดอกไม้หรือเป็นรูปดอกจัน ผ้าค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ ตรงแขนเขาก็จะมีลูกเล่นแบบนี้ เห็นป่ะ เห็นดูนะ อันนี้ก็เป็นแบบปักนะคะปักช่วงคอ อันนี้เป็นแบบปักดอกไม้นะคะโอ้ปักหลายตัวอยู่นะ มีแบบ คนที่แบบงานปักก็หลายตัวอยู่นะคุณลูกค้า ที่เราโชว์ไปก็หลายตัวแล้ว นี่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 ก็เป็นงานปักคือกันด้วยจ้าแต่เป็น ทำไมเขาต้องตัดเป็นได้สีขาวเนาะมันมองไม่เห็น ลูกค้ามองไม่เห็น เห็นไหมคะ อันนี้ก็ปักนะปักทั้งตัวเลยจะเป็น ปักได้สีขาวนะเป็นรูปดอกไม้ งานสวยมาก อันนี้ก็ปักแล้ว ต้องอ่านปักนะจ๊ะ เป็นแขนยาวนะคะ อันนี้ก็เป็นฉลุ ช่วงปลายแขน เสื้อขาวถ้าไปรีดแล้วก็ไปแขวนราวแบบ หลายๆตัวเนี่ยน่าซื้อมากเลยนะคะคุณค่ะ เคยเดินผ่านตลาดบางร้านอะที่เขาขายพวก เสื้อขาวล้วนเนาะ เนี่ยเสื้อขาวแฟชั่นแบบนี้ เสื้อขาวผ้าฝ้ายพูดผิด <laughs> มันน่าซื้อน่าเดินเข้าไปดูมากเลย มันสวยอ่ะ อันก็เป็นแนวเชิ้ตนะจ๊ะ ลูกค้าคอมเมนต์ ลูกค้าคอมเมนต์อะไรอย่าง มันไม่ขึ้นอ่ะ หรือว่าลูกค้า ลูกค้าลบเหรอคะ เมื่อเช้าพี่เห็นรีวิวเดรสใช่ไหมคะราคาเท่าไหร่คะ อ๋อรีวิวเดรสผ้าฝ้ายค่ะราคา ราคาโปรโมชั่น หกพันห้าร้อย ค่ะคุณณดา ไม่รู้ว่าคุณณดาอยู่หรือเปล่านะไม่รู้คอมเมนต์มาตอนไหนเพิ่งเห็น ราคาโปรโมชั่น หกพันห้าร้อย บาทจ้าปกติขายอยู่ที่กระสอบละ แปดพันแปดร้อย ค่ะ แต่รีวิวก็ยังส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะคุณณดา รีวิวก็ยังส่งฟรีเหมือนเดิมนะ ถ้ารับเองก็ได้ส่วนลดอีกสามร้อยนะคะ อ่าอันนี้ก็งานปัก สวย มีกี่ตัวคะ ค่ะวันนี้มันค้าง มี หนูนับได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตัวค่ะ เรดนับได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตัว ตัวที่รีวิวเมื่อเช้า สนใจรับไหมคะ สวยนะ ถ้ารับทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ ส่งฟรีจะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ กระสอบรีวิวโอ้ อันนี้ก็งานปักนะคะ โอ้งานปักก็ติดหลายตัวอยู่นะเนี่ย ตัวนี้ประมาณสองร้อยตัวนะลูกค้าประมาณสองร้อยขึ้นนะคะกระสอบนี้นะ เสื้อผ้าผ้าสีขาว แล้วอีกราคาที่บอกดอกลายเยอะนะคะตัวนั้น อืม หนูเช็คราคาแป๊บนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหมื่นห้าร้อย ตัวนั้นราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะราคาค่อนข้างสูงแต่ก็คือเป็นราคาที่เขาลดมาแล้วอ่ะ ผมเช็คแป๊บนึงนะ ศูนย์สี่สอง นาเรียศูนย์สี่สอง หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทค่ะ อีกรหัสหนึ่งที่เป็นลายดอกนะคุณลูกค้า ที่เป็นลายดอกนะคุณระดา <laughs> หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทค่ะตัวนั้น ขอดูรีวิวกับแอดมินได้นะคะ แพงไปอีกใช่เพราะมันค่อนข้างแบบ ตัวนั้นมันเป็นลายทั้งกระสอบอะค่ะมันก็เลยราคาจะค่อนข้างแรงกว่าตัวผ้าฝ้ายเนาะ ตัวผ้าฝ้ายมันมีแบบติดสีพื้นอะไรอย่างนี้มาด้วย แต่ราคาหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนี่คือเขาลดมาแล้วนะคะ ลดมาแล้วนะ อ้าว มาไปแขวน ส่วนนี้มีลายเสือปนมาให้ด้วยตัวนี้ โอ้งานปักเยอะอยู่เด้นี่ นี่อันนี้ก็สวย ปักแบบฉ่ำๆไปเลยนะจ๊ะ ดูสิ อันนี้ก็ปัก ปักได้สีแดง
มา ไป นนทบุรีใช่ไหม
ค่ะ มีอ่างเปาไหม
ใจจะขาดแล้วติดตอนนี้
ใจจะขาดแล้ว
แยกลูกโอ้ยโอ้ยก่อนตู้เย็นไม่ได้ไว้ เดี๋ยวเปิดตอนสายๆนี่อีก เก็บสวยแล้วอาจจะสวยเยอะเกินไม่มีทางแบบ
อ้าวไปข้างในได้เลยให้น้องเขาเอาให้เลย
ดูภูเขาส้ม
ตัวนี้นะคะรหัส บี บี สามห้าเก้านะจ๊ะเสื้อผ้าฝ้ายสีขาว ครับแบบแฟชั่นแล้วก็เชิ้ตราคากันมา แต่แฟชั่นก็เยอะนะแล้วก็งานปักก็เยอะอยู่นะ ส่วนงานแบรนด์ก็เปิดมาเลยนะจ๊ะงานแบรนด์ไม่ได้ดูให้เลย อันนี้ก็โอนาวี ถ้าเห็นก็จะบอก โอนาวีเห็นซีเคไปแล้วนะคือวิ่ง สวยนะลูกค้า ใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ได้หมด
อ๋อคือ อยู่ที่เราใช่ไหม แต่แต่ไม่ไม่ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเล่มเล่มเล่มโอของหรือเปล่าแต่ไม่ต่อของ
อืม อันนี้ก็ห้อยป้ายมาเลยนะคะ ห้อยป้ายมาเลย กระสอบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ กระสอบละ สี่พันห้าร้อย บาท เป็นงานปักนะคะและช่วงคอช่วงคอแล้วก็ช่วงปลายแขนนะคะจะเป็นปักได้สีขาว
แล้วก็ นั่นเรา
เนี่ย อยากรู้มากเลย อันนี้ก็เป็นแบบฉลุนะคะ เป็นฉลุลายดอกไม้เล็กๆ งานสวยนะ อันนี้ก็เป็นแนวเชิ้ตนะคะ แนวเชิ้ตที่แบบ สวยมีลูกเล่นนิดนึง อันนี้กี่ เอ็กซ์ อะ ไซส์ M ไซส์ M
มีอยู่หน้าสาขาน้องดูผมให้ ครับว่า
โอ้อันนี้ก็เป็นงานปักนะคะ เป็นปักได้สีขาวปนได้สีเงิน จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะว่าได้กี่ตัวโดยประมาณสองร้อยตัวขึ้นนะคะสองร้อยตัวสองร้อยสิบสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะ ราคาดี เยอะนั่นน่ะ นี่ก็เป็น ปักได้สีขาว รื้อก่อนนะลูกค้าแบตจะหมดแล้ว รื้อข้างบนมาก่อนรื้อข้างล่างก็คือ รื้อข้างล่างขึ้นมาข้างบน สวยอ่ะ งานเสาโอดสวยนะเนี่ย แฟชั่นสวยๆหลายตัวเลย สวยๆน่ารักใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ นะคะ สวย คือผู้ สักครู่นะคะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ เปิดค่ะ อ๋อไอตัวศูนย์ศูนย์สองใช่ไหมคะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ ยังมีว่างอยู่ค่ะยังมีว่างอีกสี่กระสอบ อ๋อได้ค่ะอันนี้ทักแชทหาน้องแอดมินด้านในเลยได้ไหมคะหนูไลฟ์สดอยู่ อ๋อ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ มาต่อมาต่อมาต่อนะจ๊ะตัวนี้นะคะ บี พี สามห้าเก้านะจ๊ะเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวนะคะ เสื้อผ้าฝ้ายสีขาว อันนี้เป็นงานฉลุนะคะ อันนี้ก็เป็นงานฉลุนะคะค่ะ งานสุด อันนี้ก็เป็นงานปักนะคะ
แล้วก็เอามา
อืม อันนี้เป็นงานถัก ไม่ใช่งานปักงานถัก โอเคคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ งานก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นงานปัก สีขาว เดี๋ยวนะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้ สวย สวยอะ สวยแบบหลายตัวมากเลยนะ งานสวยสวย ลูกค้าท่านไหนที่งานขายงานสาวอวบสาว plus size อยู่นะ เอาไปเดินร้านนะคะ สวยนะลูกค้า
ครับพี่เด่นเป็นไงบ้าง
โอเคคุณลูกค้า งานก็จะประมาณนี้เลยนะคะคุณลูกค้าคะงานก็จะประมาณนี้เลย ฝากไปด้วยนะคะตัวนี้ บี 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 สามห้าเก้านะคะจะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวนะคะคละแบบมาเลยนะคุณลูกค้าเป็นงานสาวอวบไซส์ก็ตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ขึ้นใหญ่สุดก็ประมาณแค่ สาม เอ็กซ์ นะคะแต่ก็ไม่ค่อยติด สาม เอ็กซ์ เยอะหรอกนะคะมันจะอยู่ที่ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง เอ็กซ์
สอง
สอง เอ็กซ์ ประมาณนี้นะคะ งานสวย งานสวยนะคะตอนนี้ สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวประมาณสองร้อยตัวขึ้นนะลูกค้าเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะคะว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวประมาณสองร้อยตัวขึ้นประมาณสองร้อยตัวสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบประมาณนี้เดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะจ๊ะวันนี้งานเกรด A กระสอบละ สี่พันห้าร้อย นะคะ รีวิวก็จะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมมารับเอ็นไปสามร้อยฝากก็ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ